ค่ะคุณอ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ จี แอล นี่ฟลอร์แล้วล่ะ
ครับผม
อาการจะเป็นยังไงต่อไหมฮะ ช่วยดูอาการนิดหนึ่งว่า
ครับ อาการก็อย่างที่บอกไปในช่วงเช้าว่า
ค่ะ
ที่ลงมาเยอะมันก็เป็นเป็นระลอกขึ้นสามแหละนะครับ แต่ว่ามีแนวโน้มที่ดีว่าช่วงช่วงนี้อาจจะเป็นห้าย่อยของสามนะครับ แล้วก็จะ rebound กลับขึ้นมาเป็นขึ้นสี่ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าใครติดอยู่ก็ให้รอจังหวะก่อนละกันนะครับ
อืม
วันนี้ก็ฟอร์ละที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดสองห้า บาทนะครับ มันก็มีแนวที่บอกไว้ครับ ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทตรงนี้แหละ ก็คาดหวังว่าวันวันจันทร์น่าจะเอ่อเริ่มฟื้นตัว
อืม
หรือว่าถ้าเปิดแก๊ปลงมาอีกก็อาจจะสักประมาณ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ หวังว่าจะยืนอยู่ เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอ่อมันต้องถือแล้วพี่ถือรอเป็นขึ้นสี่แหละยังไงสามมันก็ต้องจบอยู่ดีแหละนะครับ แล้วก็มีขึ้นสี่ให้ rebound ลงมา ซึ่งก็หวังว่ามันจะฟื้นตัวได้ดี เพราะว่าสามมันลงแรงนะครับ ครับผม แต่ใครไม่มีก็อย่าเพิ่งไปยุ่งมันเลยนะครับ
ค่ะ ประกาศอีกครั้งนะครั้งที่หนึ่ง
พอซื้อไป
ใครไม่มี จี แอล
ครับ
อย่านะ อย่านะ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าพอซื้อปั๊บมันเหมือนมันจะมันเป็นการ
อืม
bet เลยนะ ว่าอ่าซื้อวันนี้นะครับ แล้ววันจันทร์อ่าฟื้นตัวมาก็ดีไปนะครับ ถือว่าคุ้ม แต่ถ้ามันเปิดกระโดดลงล่ะนะครับ
ค่ะ เออ
ลงมาสักประมาณลงต่อประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไง มันเหมือนการการ bet ที่แบบ แบบโยนหัวโยนก้อยเอาไว้ง่ายอ่ะ อืมนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอย่าเพิ่งไปยุ่งดีกว่าจะรอทิศทางมันเออชัดเจนแบบสามจบแล้วไปขึ้นสี่อันนี้ค่อยเล่น อืม ไม่สายนะครับ
อ๋อ
อย่าเพิ่งไปตอนที่แรงขายมันยังมันยังถาโถมเข้ามาอยู่ครับ
ค่ะ
รอก่อนครับผม
ก็เตือนตั้งแต่วันแรกแล้วสำหรับ จี แอล นะคะ ก็อธิบายหลายๆท่านนักวิเคราะห์ระบุว่านะคะ
ครับ
อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ช่วงวันแรกแล้วนะคะ คุณผู้ฟังนักลงทุนค่ะ
อืมใช่ครับ
อืม
ไปเล่นตัวอื่นเถอะที่มันยังขึ้นไปเล่นในที่มันเป็นขาขึ้นดีกว่านะครับเออตัวไหนมันลงก็ปล่อยมันลงไปเถอะมัน
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ยากที่จะแบบเป็น rebound กลับขึ้นมาเพราะว่าใช่โครงสร้างราคามันเปลี่ยนแล้วไงนะครับ
เออยากยากนะ
ไปเข้าก็เหมือนไปรับของเพราะว่ามันโอ้แรงขายลงมาไม่อยู่ไม่หย่อนนะครับเราจะไปซื้อเราอย่างเอ่อ
อืม
rebound ขึ้นมาหน่อยก็ติด สี่สิบเอ็ดบาท สี่สิบสี่เอ็ด
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็ลงต่อเนี่ยนะครับ อืม
โอ้ อาการหนักหนักฝังลูกนิมิตกันตั้งแต่กลางวันกันแล้วนะคะ คุณผู้ชม
ครับใช่ก็ลงมาตั้งแต่วันนี้เปิดตลาดมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงลงอย่างเดียวเลย
เออ เออ ค่ะ
อืม ครับแต่ต้องดูก่อนว่าวันวันจันทร์ที่ตลาดให้ส่งข้อมูลนะครับชี้แจงอ่ะมันจะเป็นยังไงเขาก็กลัวกันก็อาจจะขายมาก่อนแต่ถ้าสมมุติเอ่อสิบสามมันมีอะไรที่ดีขึ้นไม่ยากไปกว่านี้อาจจะ rebound กลับก็ได้นะอืมครับผม
อ่ะก็ว่าเราอัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยในช่วง สองสาม วันนี้ว่าทำไมหุ้นตัวนี้มันถึงถูกกดขายตลอดเวลานะฮะสำหรับข้อมูลนะฮะอ่ะได้ค่ะคุณอ๋องค่ะ ทีนี้มาสรุปภาวะตลาดที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายสัปดาห์ต่อนะฮะ
ครับ ครับ ครับตลาดก็ดูอ่อนแรงนะครับยัง ยืนขึ้นทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ยังไม่ได้นะครับตอนนี้ก็หลุด เอ่อหนึ่งห้าสี่สาม ก็เหมือนจะหลุดมาละยืนไม่อยู่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ก็ยึดเคียงว่าจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ยัง ยังเป็นภาพที่ไม่ดีนะครับตราบใดที่ยัง เอ่อทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ไม่ได้นะครับตอนนี้ โอกาสลงต่อก็มีรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย สามสิบสาม จุดนะครับหรือมากกว่านั้นก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับก็ เอ่อ trading อย่างระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า โอกาสแพ้มากกว่าชนะเพราะเทรนด์มันไม่ดีจะเข้าควรจะกำหนดจุด cut loss ที่ดีนะครับส่วนแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวก็ยังมองเป็นโอกาสในการซื้อนะนะครับผมแนะนำไปแล้วที่ประมาณ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ตอนนี้เอ่อถ้าเกิดจะน่าซื้ออีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับซึ่งคาดว่าจะจะเริ่มมูลค่าน่าสนใจสำหรับเซ็ตละเพราะมันจะเริ่มกลับมามี upside อีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับส่วนตัวหุ้นก็ยังเน้นตัว เอ่อ อาร์ พี ไอ นะครับ อาร์ พี ไอ ก็เป้าถัดไปประมาณห้าบาทนะครับตอนนี้คือถ้า ตอนนี้เพียงแค่ว่ามันมันจะพักอีก step หนึ่งไหมสั้นๆเพื่อเพื่อขึ้นต่อหรือว่าจะขึ้นเลยนะมันมีจุด ติดตามก็คือประมาณ สี่จุดสามศูนย์ นะถ้าไม่ต่ำกว่านี้
อืม
จะขึ้นได้ต่อแล้วไปหาห้าบาทได้เลยแต่ถ้าต่ำกว่านี้ จะพักอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่บาทนะครับแล้วก็จะปรับตัวขึ้นได้เพราะเอ่อถ้าต่ำกว่า สี่จุดสาม แสดงว่าคลื่นสี่ย่อยอาจจะไม่จบนะครับแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าแสดงว่าจบแล้วแล้วก็ทำขึ้นห้าแล้วตอนนี้นะครับก็ดูเอ่อสองแนว สี่จุดสาม แล้วก็สี่บาทส่วนแนวต้านห้าบาทก็ยัง ยังซื้อได้อยู่นะอืมยังมองมี upside อยู่กับ อาร์ พี ไอ ส่วนเปิ้ลก็เช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า ถ้าต่ำกว่าก็ไม่ค่อยดีก็ยังมุมมองที่ที่ดีอยู่เพราะว่าเทรนด์มันเริ่มเกิดแล้วสำหรับการไต่ระดับขึ้นได้ต่อนะครับก็เป็นสองตัวที่เอ่อยังสามารถซื้อได้แม้ว่าตลาดมันไม่ค่อยดีแต่ว่า ก็ยังค่อนข้างแข็งนะสำหรับสองตัวนี้นะครับแล้วก็มี เอ่อมีตัวทิปโก้ก็น่าซื้อนะนะครับทิปโก้ที่วัน
ตัวไหนนะคะ
โก้ครับพี่ทิปโก้
ทิปโก้โอเคค่ะน้ำทิปโก้นะคะ
เอ่อใช่ ใช่ครับผมครับ ก็ผมว่าน่าจะ น่าจะกลับมาเล่นแทนทัสโก้ละนะครับทัสโก้ว่ามันน่าจะ เอ่อตื้อๆประมาณสักยี่สิบแปดบาทตอนนี้ตลาดคาดว่าน่าจะหันมาเล่นทิปโก้นะครับเพราะว่า เอ่อทัสโก้มันดีใช่ไหมผลการดำเนินงานทิปโก้ก็น่าจะฟื้นตัว ได้ดีเช่นเดียวกันราคามันยังต่ำเลยนะนะครับเทรด พี อี ในระดับที่ไม่แพงมากนะครับก็ลุ้นไปที่ราคาประมาณ สิบ แปดกว่าบาทนะครับสักประมาณ สิบแปดจุดสาม แนวต้านนะครับต่ำกว่า สิบหกจุดสอง cut loss นะครับซื้อได้เลยตอนนี้เข้าใจว่าประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ยัง ยังตามอยู่กรอบล่างเหมือนเดิมนะแต่มันยังไม่ค่อย ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะก็เอ่อ ขอไม่พูดถึงละกันนะครับไปที่ในส่วนของซีรีส์ เอช หนึ่งเจ็ด นะครับเอ่อผมก็ยังมองโอกาส ในการ Open Long นะแต่ขอดู เก้าหกเจ็ด ก่อนถ้าถ้าต่ำกว่าถึงจะยอมนะครับ อืมถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยัง เป็นโอกาสอยู่สำหรับ การฟื้นตัวได้นะครับหรือว่าจะรอให้สูงกว่า
ค่ะ
เก้าแปดศูนย์ ก็ได้นะครับจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นขา short ก็ดูกรอบเดิมบนเดิม
ค่ะ
เก้าแปดศูนย์ นะครับไม่ต่ำกว่าก็เอ่อถือต่อนะครับแล้วก็ ถ้าหลุด เก้าหกเจ็ด ลงมาถัดไปอยู่ประมาณ เก้าหกสอง นะครับสำหรับตัวซีรีส์ เอช หนึ่งเจ็ด ส่วนทองคำนะครับทองคำ ตอนนี้หลุด หนึ่งพันสองร้อย มาแต่ว่าอาจจะ rebound สลับขึ้นมาถ้าจะเล่น short เนี่ยให้รอฟื้นตัวมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีในโซนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะครับ ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับส่วนแนวรับถัดไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย หกสิบ จุดเอ้ยหกสิบ เหรียญครับ
ค่ะ
โอเคครับหมดแล้วครับพี่
ค่ะคุณอ๋องมีคนทวงหนังสือคุณกับพี่โอนเงินซื้อหนังสือคุณอ๋องไปตั้งแต่วันที่สองเดือนสามแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้รับหนังสือเลยค่ะ
ครับ
ใช้เวลาในการจัดส่งเท่าไหร่
ครับ
โอ้โห อุตะ ทวงหน้ากลางอากาศเลย โอเคทีนี้ถ้ามีการทวงอย่างนี้โทรไปเลยจิกไปเลย
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม เดี๋ยวนี้เลยโทรไปเดี๋ยวนี้
ครับเฮ้ย พี่มันนานเหมือนกันนะตั้งแต่วันที่วันที่สองเหรอ
อะไรนะ
วันที่สามมีนาคมเหรอ
วันที่สองเดือนสาม
เออนี่มันวันที่สิบแล้วพี่
โอ้ย เขาโวยเลย ไม่เป็นไรหรอก
เออ
โวยโวยเลย เพราะเขาอยากอ่านหนังสือคุณอ๋องเยอะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกัน ทางเจ้าหน้าที่โทรมาเขาบอกว่าไงนะ อ๋อ เพิ่งส่งไปเมื่อวาน
อ๋อ
น่าจะสามวันถึงนะจ๊ะ อดอดใจไว้นิดนึงนะ
โอเคโอเคครับ ครับครับ
พอดีพี่ม่อนเขาย้ายบริษัท ไม่ได้เบี้ยวนะ
ใช่ใช่ อืมอาจจะอาจจะฉุกละหุก
โอ้อาจจะฉุกละหุกนะคะ
หรือว่าเออ
ย้ายบริษัทอยู่
มัน ครับ
อ่าบอกไว้แล้วนะมีทวงมีทวง
เออเอ้ยแต่อ๋อวันที่ยี่ห้าก็มีนี่พี่ใช่ไหมครับ
<laughs> ฮะ
หนังสือหนังสือมีไหมพี่ยี่ห้ายี่ห้ามีนามีไหมพี่
วันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวหาหาให้น่าจะมีเหลือนะเดี๋ยวเอาไปพยายามจะไปไปหามาให้
ครับผมครับ
ของคุณอ๋องนี่เขาขายดีนะ
อ๋อนี่นึกนึกว่าหมดแล้วนึกว่าหมดแล้วโอเคครับผม
เป็นตำราได้เลยของเขานะคะคุณผู้ชม
ครับ
<laughs> จ้าคุณปิยันโนใจเย็นๆนะ พอดีพี่ม่อนย้ายบริษัทเพิ่งส่งไปเมื่อวานนะฮะ
อื
อ่าได้ได้
ม
โอ้โห
ครับผมครับ
เนี่ยเนี่ยของคุณอ๋องน่าอ่านน่าอ่านเนี่ย อยากเอาไปดูที่คุณอ๋องพูดว่ามันหลุดแล้วหลุดอีกหลุดยังไงอะไรยังไง
ครับ เดี๋ยวมันมีมันมีมันมีเล่มสองนะพี่เล่มสองนี่เข้มข้นกว่าเดิมอีกพี่ เล่มสองเนี่ย
อืม เออพี่พี่พี่ม่อนจะแนะนำวิธีการอ่านหนังสือของคุณอ๋องนะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะหมายความว่าใน
ครับ
YouTube นะพี่ม่อนจะมีอัปเดต YouTube ของคุณอ๋องนะนักทุนที่ได้หนังสือได้ตำราคุณอ๋องไปนะพยายามพลิกไปที่แกพูดนะคะโอ้ นี่ที่แกบอก จี แอล มันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นห้าของสาม สามของห้าหรือเปล่า <laughs> คุณอ๋อง
ครับ
เป็นอะไรนะ
ห้าห้าย่อยของสามพี่ห้าย่อยของสาม
ห้าย่อยของสามเออไปเปิดดูนะขาห้าย่อยของสามอ่ะจะได้มีความรู้
ครับ อืม ครับลองเปิดกราฟก็ได้ประมาณสิบห้านาทีหกสิบนาทีก็จะเห็นแล้วครับที่ลงมาเยอะมันมันละลอกมันเป็นอันเนี้ยเป็นคลื่นห้าแล้วแต่ห้ามันเนี่ยความจริงมันยาวประมาณเท่ากับคลื่นหนึ่งใช่ไหมแต่เนี้ยมันยาวเกินละมัน
เขาเขามีการเคืองด้วยนะใช้เวลาในการจัดส่งหนังสือนานมากจริงๆ
ครับ
ก็พี่ม่อนบอกแล้วมันช่วงย้ายหนังสือทนถ้าไม่ทนไม่ไหวก็ไปรับที่ออฟฟิศพี่ม่อนเลยนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาเลย
ครับ แล้วเราก็ใส่มาโอ้โห
แต่จ่ายเองนะค่ามอเตอร์ไซค์ไม่จ่ายให้
เออเออ
อันนี้นี่เห็นแต่ละท่านนะฮะแหม
เออ ครับ เออ
แหมพี่ม่อนไม่เบี้ยวหรอกจ้าหนังสือเล่มไม่กี่ตังเองแต่นักลงทุนเอาไปได้ประโยชน์นะจ๊ะแต่มีระยะเวลานิดหนึ่งนะคะใจร้อนปะเดี๋ยวอยู่เว็บซีหรอกเนี่ย
ครับ ได้ประโยชน์เลยพี่ ครับ
<laughs> เดี๋ยวได้เจอเว็บซีหรอกนะ อ่ะ
เออ
ขำขำคุณอ๋องเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีหนังสือของคุณอ๋องพอจะเหลืออยู่สักสักหน่อยนะเดี๋ยววันที่ห้า
ครับ ครับ
เอาไปให้คุณอ๋องเซ็นแล้วก็ให้พี่อ๋องเขาเขียน หุ้นตัวไหนที่อยู่สามเขียนมาเลยจะได้เป็นตำราที่ลงทุนลงทุนแล้วได้ตังค์นะ
โอ้ครับผมครับ
ยี่ห้านี้นะ แล้วอย่าลืมไปดวลของคุณอ๋องนี้ไปสามสามจะไป
ครับ
แต่จอมมารอีกท่านหนึ่งอะค่ะหาสองเพื่อไปสามแน่เขาดวลกันว่าใครจะได้มากกว่ากัน
ครับ ครับครับผม
น่ะ โอเค
ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
อ่ะ อุ้ยนั่งทุนดิฉันน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้ตำราไปอ่านน่ารักน่ารักจริงๆนะแต่ละท่านนะ
อ่า
ชื่นใจนะฮะจะเอาหนังสือพี่อ๋องไปอ่านกัน
ครับ
อ่ะได้ค่ะพี่อ๋องได้เจอกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะกันบ้านไปแล้วหาหุ้นที่เป็นสามอ่านแล้วได้ตังค์อ่านแล้วได้ความรู้เอาให้ครบ
ได้ครับครับ ครับ ครับ
ความรู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องได้ตังค์ด้วย
ครับผม ครับ
<laughs> ครับคุณชาย
ยินดีครับพี่ยินดีครับ
ด้วยด้วยอะไรนะคะคุณอ๋อง
ครับ ด้วยรักและหวังดีครับผม
โอ้โหน่ารักนะคะ
ครับ
คุณชายอ๋องนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
ครับ ครับ
ขอบ